นะคะโอเค นั่งเลยอ่ะพี่นั่งได้เลย
เดี๋ยวรอรอสักครู่นะฮะ
กินเก้าสิบเก้าบาท
ครับผม ฮะ
นะคะ
โอเคไหม
ก็ต้องบอกว่าวันนี้ก็มีพี่น้องสื่อมวลชนหลายแขนงจริงๆนะคะที่มาร่วมประชาสัมพันธ์ต้องขอบคุณด้วยนะ
ครับ
ตกถึงให้บริการผลไม้แล้ว
ฮะไม่ต้องรีบนะครับคุณพี่ค่อยๆทาน
ค่ะ
เดี๋ยวถ้ารีบเดี๋ยวจะทานได้น้อย
อ่า
นะครับ
ค่ะ
ขออนุญาต
อย่าลืมเซลฟี่ตัวเองกับทุเรียนด้วยนะโอ้โห
ขอดูพี่หน่อย
ต้องบอกเลยว่าทุเรียนที่เราลูกใหญ่ๆนะคะไม่ได้แบบไก่กามาหลอกให้ทานไม่ใช่นะคะ
อันนี้ อันนี้เป็นกฎหมายผมเกรงว่าหลายๆท่านจะเกรงว่าเราจะเข้าไปคุย
อ่า
เดี๋ยวให้ฟังดนตรีดีกว่า
เราจะ ระงับเสียงเราไว้เพื่อบรรยากาศในทางอย่างมีความสุขจะให้ฟังดนตรีเพราะ
สวัสดีต้อนรับด้วยนะคะสำหรับนะคะทุกท่านนะคะในช่วงของรอบแรกนี้ด้วยแล้วกันนะคะ
อยู่กับพวกเรา
ยัง
คุ้มมากพี่พันธุ์ ทุเรียนเขาก็เนื้อเนื้อ
เออ นี่ถึงขนาดต้องเป่าพัดลมเลยฮะ นี่กี่อันแล้วเนี่ย
เจ็ด เจ็ดภู
เจ็ดภูนี่ตกกี่กี่กี่เม็ด
ภูละสองเม็ด เฮ้ยอันหนึ่งเนี่ย
เจ็ดสองสิบสี่
สิบสี่
สิบสี่เม็ด ครับตอนนี้ก็มีการใช้พัดลม พัดลมเป่าเพราะว่ามันร้อน
ไม่ต้องเป่ามันร้อน
ใช่ไหม
ใช่ค่ะมันร้อน
โอ้
เตรียมพร้อมค่ะเพิ่มมีดด้วย อย่างพร้อม
พกมีด
<laughs>
สวัสดีครับ
ก็ยังคงเหลือเวลาในช่วงของรอบที่สองแบบนี้กันอยู่นะคะอีกนะคะ
พี่พันธุ์แต่น้องแต่น้องอายนะ
นี่ขนาดอายนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้โห
น้องอาย แต่เขาว่า ห้าโมงครึ่งพี่พันธุ์ ทุเรียนอย่างเดียวค่ะ
ไฮไลท์อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวน้องอาย
ไม่หมายถึงว่าเขาให้กินไม่อั้นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
กินเท่าไหร่เท่านั้นก็คือ
เราไม่ไหวอะค่ะครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
เหรอ ชั่วโมงหนึ่ง
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ยังได้อยู่นะ
เหรอ
ยังได้อยู่หมดแล้ว ยังได้อยู่ค่ะ
นี่โอ้โหอิ่มอร่อย นะครับ มีไม่มาด้วย
เวลาท่านก็จะน้อยลงนะคะ
อย่าลืมถ่ายภาพโพสต์เฟซบุ๊ก
ค่ะ
แฮชแท็กบุฟเฟ่ มากมาย
โอ้โห
<laughs> นี่วันนี้อร่อย มาก
ใช่ค่ะหน้าตาทานไปยิ้มไปอย่างมีความสุขนะคะ
แน่ ไม่ต้องรีบนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องรีบฮะเดี๋ยวถ้าดนตรีพร้อมก็
อ่าก็
ไปเติมได้นะฮะ
ภาพภาพที่ท่านมาร่วมกิจกรรม
ไว้ ยิ่งฉันได้เธอเท่าไร ยิ่งอยากจะเผยใจ ไว้ มันยากเหลือเกินที่เก็บ ซ่อนความลับเอาไว้ และความลับในใจของเธอให้ฉันอยู่ข้างใน ให้ฉันรู้ทีนะเธอ ไว้ มันยากเหลือเกินที่เก็บ ซ่อนความลับไว้ของเธอ ก็บอกความในใจ
ไปจับเวลาด้วยยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วเห็นไหม อะไร เอาครึ่งชั่วโมงมีเวลาแล้ว ไม่กวาดอ่ะ ที่รอตั้งนานที่ใจตั้งนานมาให้เธอ
เลย ยังสวยไปกว่านั้น ใช่ เลย
เอาเอาเอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา เอาข้างหน้านี่เลย นี่บัตรหน้านี่เลย บัตรมา
พี่รู้สึกยังไงครับวันนี้เรามีบุฟเฟ่ต์ราคาถูกของทุเรียน เก้าสิบเก้า บาทเอง
ดีครับแล้วก็อร่อยด้วยครับ
เหรอวันนี้เรากินไปกี่เม็ดคะเนี่ย
โอ้โหน่าจะประมาณสักสามสี่ชุดละครับ
เดี๋ยวภูนึงมันมีกี่เม็ด
ภูหนึ่งน่าจะมีสามเม็ดครับ
ภูมีสามเม็ดแล้วมันพี่กินไปกี่ภู
ป ประมาณสัก สามสี่ภูครับ
สามสี่ภูก็ต้องเก้าเม็ดสิบเม็ดนะสิคะ
ครับ
แล้ว
ค่าบริการอ่ะค่าค่าซื้อซื้อมาเท่าไหร่อะฮะ
ถ้าซื้อเองเหรอฮะถ้าซื้อเองน่าจะต้องเป็นพันละครับ
แล้ววันวันนี้ที่ที่ที่มาจ่ายเนี่ยเท่าไหร่
ลูกหนึ่งอ่ะ
จ่ายกี่บาท
อ๋อจ่ายเก้าเก้าครับ
เก้าสิบเก้า
ครับคนละเก้าเก้า
ตอนนี้เปิดให้จองบัตร
แล้วกินแล้วรู้สึกอิ่ม
อ่ะเปิดให้
อิ่มไหม
อ้วกเลยครับอิ่มจะอ้วกเลย
มา รายงานตัวเพื่อรับบัตรแล้วนะคะสำหรับในรอบถัดไป
เคยเคยกินเยอะอย่างนี้ไหมครับ
ท่านใดที่
ไม่เคยครับ ไม่เคยฮะ
จองออนไลน์มาแล้วนะคะตอนนี้มามา
ถือว่าถือว่าเก้าสิบเก้านี่คุ้มเลย
คุ้มเลยครับ
รายงานตัวเพื่อ
อิ่มเลย
ไปนะคะ มาได้เลยนะคะรอบที่สองนะคะที่จองออนไลน์มา
มีมีง้อกับมังคุดครับ
รอบที่สองที่จองออนไลน์มานะคะอ่ะรายงานตัวรับบัตรได้เลยนะคะ
เคยทำสถิติเนี่ยกินไปกี่เม็ด
เดี๋ยวรอบที่สองเราจะทาน
เพิ่งเคยกินเยอะคราวนี้ครับประมาณประมาณสี่ภูเนี่ย
ตอนสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าห้า
สี่ภู
อ่า
โมงครึ่ง
สี่ภูภูสองเม็ดสามเม็ดมันตก
นะคะ ใครที่
ก็ก็ประมาณนี้ฮะอย่างเงี้ยภูหนึ่ง
เจ็ดเม็ดได้ไหม เนี่ยนะ
อันนี้รอบไหนคะ
อ่าผมไม่รู้ว่ากี่เม็ด
รอบสองรายงานตัวได้เลย
มีหนึ่งสอง
มีบัตรยังคะมีบัตรยัง
อ่า
อ๋อ
คือกินอย่างเงี้ยเป็นภูๆอย่างเงี้ย
พี่มีบัตรยังรอบสอง
ประมาณนี้
อันนี้ได้แล้วเดี๋ยวรอก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมาถึงรอบก็จะเปิดให้เข้าตอนห้าโมงครึ่งนะคะนี่
ประมาณสี่ภูอย่างเงี้ย ครับ
เราต้องเลือกเองใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเลือกเอง
อ่าถ่ายรูปค่ะถ่ายรูป
ของหนูค่ะ อ๋อรับมาแล้วใช่ไหม ค่ะ
ขอเกริ่นกันอย่างนี้ครับว่าในปี หกแปด เนี้ย ทางเราคาดการณ์ว่าผลไม้ไทย ในปีนี้จะเพิ่มขึ้นประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปี หกเจ็ด เราก็เลยมองว่า มันมีปัญหาการชะลอตัวของเศรษฐกิจอยู่แล้วด้วย ซึ่งทำให้ผู้บริโภคเริ่ม บริโภคผลไม้ไทยน้อยลง ทำให้กระทบกับ เกษตรกรผู้ผลิตต้นน้ำแล้วก็ผู้ประกอบการทุกระดับหรือว่า กลางน้ำซึ่งตลาดศรีเมืองนั้นเล็งเห็นจุดนี้สำคัญจุดสำคัญตรงนี้ที่เป็นปัญหาอยู่ครับ ก็
ผู้ผู้ที่ ผลิตผลผู้ผลิตออกมาจะได้ผลกระทบน้อยลงนะคะ ทางตลาดศรีเมืองก็เลยจัดโครงการนี้ขึ้นมานะคะ โดยการทำบุฟเฟ่ตลาดศรีเมืองทุเรียนนะคะกินทุเรียนแล้วก็ผลไม้ไทยอีกสองอย่างนะคะ คือเงาะและมังคุดนะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือทุเรียนราชาแห่งผลไม้ของพวกเราค่ะ
กติกามียังไงบ้างคะ
กติกา บุฟเฟ่ละ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ เราจัดสองวันวันละสามรอบนะคะหนึ่งร้อยท่าน โดยการซื้อออนไลน์เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ คนนะคะ อีก สามสิบ คนเราก็ปล่อยให้ ผู้ที่ต้องการมาชิมทุเรียนบุฟเฟ่ทุเรียนหรือผลไม้ไทย สามสิบ ท่านต่อรอบนะคะ วันละสามรอบก็จะมี สิบหกจุดสามศูนย์ น คือ สี่โมงครึ่งนะคะ แล้วก็ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น แล้วก็ สิบแปดจุดสามศูนย์ น รอบละครึ่งชั่วโมงค่ะ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ
แล้วราคาตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างคะราคา
ตอนนี้ทุเรียนในตลาดนะคะ จะอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ จากต้นทาง หมายถึงที่มาผู้ประกอบการ ผู้ตลาดกลางที่ มีแม่ค้าพ่อค้าเราขายอยู่ค่ะ
ให้ให้ให้คุณพาคินฝากนิดนึงฮะวันนี้กิจกรรมเป็นไงบ้างฮะ ประโยชน์ที่ได้อะฮะ
ก็ ก็ประโยชน์ที่จะได้จุดประสงค์วัตถุประสงค์หลักของวันนี้ที่จะจัดมาตั้งใจให้ ผู้ เกษตรกรผู้ผลิตต้นต้นน้ำแล้วก็ผู้ประกอบการทุกระดับ ปลายน้ำกลางน้ำต่างๆได้มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยให้ เติบโตขึ้นรองรับกับผลไม้ไทยแล้วก็ทำให้ประชาชนชาวไทยบริโภคผลไม้ไทยเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยครับ สั้นๆประมาณเท่านี้ครับผมขอบคุณนะครับ ครับขอบคุณครับ
ทานให้หมดนะคะ
ครับผมต้องขออนุญาตทุกท่านเนื่องจากว่าวันนี้เป็นรอบประชาเขาเรียกทุกๆรอบเป็นการประชาสัมพันธ์